นี่แหละครับ ลูกปลาลูกคอกครับผม ก็ วันนี้ผมลงมาถ่ายให้ดูเลยนะครับ โอ้จะเยอะมาก ไม่น่าจะเกินเจ็ดวันนะครับ เจ็ดวันเนี่ย เจ็ดวันนี้จะได้ ตัวตัวโตมากนะครับ ตอนนี้เขากำลัง แม่เขาก็น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองต้มไข่แดงมานะครับ ลอง ต้มไข่แดงมาแล้วก็เอาเอามาโรยให้เขาดู เขาจะกินไหม นะครับเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูนะครับ เอาไข่แดงก็ได้นะครับ แม่เขา